กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมนนนี่มีเรื่องเล่าเจอหน้าเราต้องมีเรื่องนะครับก็ขออภัยทุกๆท่านครับที่ผมนั้นหายไปนานเลยเนื่องจากบางทีนะครับรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยนะครับกับการทำงานอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่วันนี้ครับผมมาแล้วครับผมนำความรู้มาให้ทุกๆท่านแล้วครับคือการที่ เราเป็นทหารใช่ไหมครับแน่นอนครับทหารต้องมียศนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารใหม่อะไรเงี้ยก็คือยศทหารใหม่ก็คือยศพลทหารนะครับแต่ถ้าท่านผู้ปกครองที่อยากจะรู้นะครับว่า เราเดินตลาดสมมตินะเราเดินตลาดปุ๊บ เราเจอทหารคนหนึ่งนะครับเราอยากรู้ว่า ทหารอากาศคนนี้เขายศอะไรใช่ไหมครับมีบ้างสองบ้างคือยศอะไรกันแน่นะครับก็ก่อนรับชมนะครับยกนิ้วกลางขึ้นมาคอนเซปต์เดิมนะครับเอาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยไปฟู ยศแรกครับเป็นยศจ่าอากาศตรี นะครับจ่าอากาศตรีก็จะเป็นชั้นยศประทวนนะครับผมซึ่งชั้นยศเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็น สองชั้นยศคือชั้นสัญญาบัตรกับชั้นประทวนนะครับก็คือทุกๆคนจะเห็นบั้งตรงนี้ไหมครับนี่บั้งอ่ะเป็นรูปตัว วี แหละคือที่มาของบั้งนะครับจากหางนกแซงแซวนะครับถูกผิดขออภัยนะครับผมก็เป็น
Okay.
จ่าบรรจุใหม่เลยเนาะจ่าอากาศตรีนะครับ พอเลื่อนยศไปอีกนะครับอ่าพออยู่แล้วเลื่อนยศไปนะครับก็จะเพิ่มมาอีกบ้างหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มมาเป็นสองบ้างแล้วนะครับก็จะมีดาวติดอีกนะครับผม ก็พอเลื่อนยศไปอีกนะครับเป็นจ่าอากาศเอกนะครับ จ่าอากาศเอกก็จะมีสามบ้างนะครับเป็น บ้างบ้างบ้างแล้วก็ดาวนะครับตามรูปนี้เลยนะครับผม ส่วนพอเราครบจ่าสิบเอกแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปสอบนะครับเพื่อที่จะเลื่อนขั้นนะครับก็จะเป็นพันจ่าแล้วครับทีนี้พันจ่ากับจ่าอากาศไม่เหมือนกันนะครับแต่แค่ชั้นประทวนเหมือนกันนะครับผมก็คือสูงขึ้นมากว่าจ่าแล้วนะครับก็ ยศแรกนะครับก็จะเป็นพันจ่าอากาศตรีนะครับ พันจ่าอากาศตรีเนี่ยก็จะเป็นบางขึ้นอย่างนี้นะครับเหมือนอินทนูนะครับผมก็ตามรูปเลยนะครับครับพอเป็นจ่าอากาศโทแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มอินทนูเข้ามานะครับเป็นสองนะครับแล้วก็มีดาวติดนะครับผมต่อไปครับเป็นพันจ่าอากาศเอกนะครับพันจ่าอากาศเอกก็เหมือนเดิมเลยครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็ดาวนะครับแต่นะครับจะมียศพิเศษนะครับก็คือพันจ่าอากาศเอก พิเศษนะครับพิเศษหมายถึงอะไรนะครับก็คือพิเศษหมายถึง การที่เราจะไปต่อเป็นนายเรือนะครับหรือยศสัญญาบัตรเนี่ยก็คือต้องผ่านต้องผ่านตัวนี้ก่อนนะครับคือเรามีคุณสมบัติอะที่ที่จะไปสอบนายเรือได้นะครับถูกผิดขออภัยนะครับไม่พอใจก็ด่าเข้ามานะครับผมก็เราไปดูยศสัญญาบัตรกันเลยดีกว่านะครับครับยศแรกของสัญญาบัตรนะครับก็จะเป็นยศเรืออากาศตรีนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเรืออากาศตรีเนี่ย มีสัญลักษณ์แบบไหนใช่ไหมครับสัญลักษณ์ก็คือตามรูปนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งขีดแล้วก็ดาวนะครับผมหรือถ้าคนข้างในเขาเรียกกันเนี่ยคือทหารที่เขาเรียกกันก็จะเรียกเป็นหมอนนะครับหนึ่งหมอนนะครับ ก็อันนี้สำหรับเรืออากาศตรีนะต่อไปเรืออากาศโทนะครับเรืออากาศโทนะครับก็จะเหมือนเรืออากาศตรีตรงที่หมอนเต็มนะครับแต่จะมีเพิ่มเข้ามาเป็นครึ่งหมอน งงไหมดูรูปนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนขีดนะครับขีดครึ่งนะครับสำหรับเรืออากาศตรีนะ เรืออากาศเอกนะครับ เรืออากาศเอกเนี่ยจะเป็นสองหมอนแล้วนะครับก็จะมียศขึ้นมาเป็นเรืออากาศเอกนะครับผมเป็นสองหมอนหรือสองขีดนั่นเองนะครับยศต่อไปครับเป็นยศนาวาอากาศตรีนะครับนาวาอากาศตรีนะครับนาวาอากาศตรีก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสองหมอนกับอีกครึ่งหมอนนะครับก็คือสองขีดกับอีกครึ่งหนึ่งนั่นแหละแล้วก็มีดาวอยู่ข้างบนตามรูปนี้นะครับอ่าถ้าใครที่เขาสอบติดนะครับท่านผู้ใหญ่ที่เขาสอบติดเนี่ยส่วนมากนะครับจะเป็นนักเรียนนายเรือนะครับที่ สอบติดนะครับส่วนนาวาอากาศโทนะครับนาวาอากาศโทก็จะเป็นสามขีดหรือสามหมอนแล้วก็มีดาวข้างบนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกผู้พันอะไรพวกนี้นะครับยศต่อไปครับเป็นนาวาอากาศเอกนะครับนาวาอากาศเอกเนี่ยไม่มีครึ่งหมอนแล้วนะก็จะเพิ่มมาอีกหมอนหนึ่งเลยก็จะเป็นสี่หมอนนะครับ สี่หมอนก็อีกหนึ่งดาวตามรูปเลยนะครับต่อไปครับเป็นยศที่ทหารทุกนายใฝ่ฝันนะครับอ่าจะเป็นยศพลนะครับขึ้นชื่อด้วยพลนะครับ ก็จะเป็นพลอากาศตรีนะครับก็จะมีแค่ดาวแล้วนะครับดาวสองดาวตรงนี้นะครับหรือตรงรูปนะครับผมต่อไปครับเป็นพลอากาศโทนะครับพลอากาศโทก็จะเพิ่มมาสามดาวนะครับก็พลอากาศเอกก็สี่ดาวนะครับก็ข้อสำคัญนะครับ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะก็จะเป็นพวกยศจอมพลกับยศจักรวาเนี่ย คือแต่ก่อนนะครับมีใช้นะครับแต่สมัยนี้นะครับเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับก็จะเป็น พระมหากษัตริย์นะครับที่มียศนี้เพียงผู้เดียวนะครับ ก็ถูกผิดขออภัยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับยศของทหารอากาศนะครับ เวลาเราไปเดินตลาดหรือเราไปเดินที่ไหนเราเจอ ทหารอากาศนะครับ ติดยศนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า เอ้ยยศเนี้ยยศอะไรนะครับ ดูคลิปนี้จบนะครับ รู้แน่นอนนะครับว่า เขายศอะไรนะครับ ก็ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ยกนิ้วกลางขึ้นมานะครับ เอาไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมก็สำหรับวันนี้นนนี่มีเรื่องเล่า เจอหน้าเราต้องมีเรื่องต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย